ประชาชนชาวไทยทั้งหลายขอขอบใจท่านที่ได้สแสดงน้ำใจไมตรีต่อข้าพเจ้าและพระราชินีกับลูกๆทุกคนทั้งได้ร่วมมือสนับสนุนในกิทุกอย่างทำให้เกิดกำลังใจแก่เราอย่างมาก ประชาชนคนไทยมีการแสดงออกชัดเจนขึ้นว่าต้องการอะไรเมื่อแสดงออกมาเช่นนี้ก็ทำให้รู้ใจกันและสามารถช่วยกันทำช่วยกันสร้างสิ่งที่ต้องการแม้จะมีอุปสรรคหรือความยากลำบากขัดขวางอยู่ก็ทำได้ ขอเพียงให้ร่วมมือร่วมใจกันจริงๆแต่ทั้งนี้ควรจะต้องเข้าใจด้วยว่าสถานการณ์ของประเทศโดยส่วนรวมยังไม่แจ่มใสนะักข้าพเจ้าปรารถนาอย่างยิ่งที่จะให้ทุกคนเข้าใจและเล็งเห็นสถานการณ์บ้านเมือง ตามความเป็นจริง,งเวล,ลานี้บ้านเมืองของเรากำลังต้องการการปรับปรุงและการพัฒนาที่มีประสิทธิภาพเต็มเปียม,มอย่างที่รวดเเพื่อให้ได้รับประโยชน์จากทรัพยากร ปรับพูนภูมิประเทศแก่จากกำลังงานกำลังปัญญาของคนไทยเราทุกคนให้มากที่สุดเท่าที่เบิดมากได้จะได้านำไปสร้างเสรกมารเจริญก้าวหน้าทุกๆุกบ้านให้เพิ่มพูนมั่นคงยิ่งขึ้นโดยเร็วเพื่อการน,นี้ เราจะต้องวางโครงการพัฒนาอีกหลายอย่างโดยรีบดวนท่้จะต้องดำเนินโครงการนั้นๆให้สำเร็จผลโดยสัดกันกว่าลังเลมวงเียวให้ชับ้าด้วยเหตุใดๆไม่ได้เพราจะทำให้เสียประโยชน์ที่จะพึงได้ไปเปล่าๆตในไมาน,นี้จะต้องถูอเป็นความเสียหาย ทางที่เราจะช่วยกันได้ก็คือการทำความคิดให้ถูกและแน่วแน่ในอันที่จะยึดถือภาพบ้านเมืองเป็นที่หมายต้องพราการคิดถึงประโยชน์เฉพาะตัวและความขัดแย้งกันในสิ่งที่ไม่ใช่สาระเลยผู้ใดมีภาระหน้าที่อันใบอยู่ ก็เริ่มจะทำให้สำเ,เร็จมนเร่วงไปโดยเต็มกำลังความสามารถด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความเมตตาด้วยความปรอ,องดองกันและด้วยความปรารถนาดีต่อกันที่สุดผลงานของทุกคนนั้นจะประเมินกันเข้าเป็นความสำเร็จ และความวัฒนาสาวรของพระเทศเจ้าได้ไม่นานเกวนคอยขออนุภาพห่งคุณพระศรีและปตรยและ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อันเป็นที่เคารพรื่อมสายของชาวไทยจงปกปักรักษาท่านทั้งหลายให้ปราศจากภัยอันตรายและเหตุชั่วร้ายทุกสิ่งบันดาลให้ต่อละคนมีกำลังตายกำลังใจกำลังปัญญาและกำลังสามคีีอันแข็งแกร่งพร้อมเพลียง สามารถที่จะประกอบกรณีกิจนำพาประเทศชาติให้ดำเนินต่อไปโดยสวัสดีและสามารถที่จะทำรงอิสรภาพอธิปไตยความทั้งสามเจริญร่มเย็นเป็นผาสุขั้งบ้านเมืองให้สถาวรอ,อยู่ตลอดไปขอทุกท่านจงประสบแต่ความสุขิริสวัสดิ์ พุชิตคุามงามงคลและสิ่งที่คุณปรารถนาตลอดปีใหม่นี้ทั่วหน้ากัน